เอาเลยครับขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2566 นะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยครับ มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยมีแนวทางตำไทยมีแนวทาง เด็ดเด็ดดีๆครับ4 งวดแล้วครับกับหวยรัฐบาลไทยที่เข้าตลอดติดต่อกันมา4 ครั้งติดๆกับแนวทางเฮียตี๋คนรักหวยเลขตารางรัฐบาลไทยวันนี้จะพาทุกท่านครับมาคำนวณวิเคราะห์ดูแนวทางครับว่างวดนี้เนี่ยวันที่1กรกฎาคมเนี่ยมีชุดตัวเลขเด็ดๆดีๆยังไงบ้าง พร้อมที่จะให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านได้รับชมครับ ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เฮียตี๋คนรักหวยด้วยนะครับ ต้องบอก งวดที่ผ่านมาเนี่ย3003 872 272 903ออกรัวๆเลยนะครับศูนย์เนี่ยมารัวๆเลย4 งวดละ4 งวด 5 งวดแล้วนะครับคือศูนย์เนี่ยมารัวๆเลยเดี๋ยววันนี้ครับงวด1กรกฎาคมเขาบอกว่าศูนย์ยังอยู่ศูนย์ยังอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไม่จริง นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไม่จริง นะครับ มาดูกันว่าจริงไม่จริงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนเลยนะครับผม พร้อมค่ะพร้อมค่ะโอเคครับผม มาครับ ผมจะพามาดูครับว่างวดนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นอย่างไร872ครับ ล่าสุดครับ30 2 7 2 0 9นะครับ903 99 0 1 9 6 5ผมจะเขียนจากปัจจุบันไปถึงอดีตนะครับ อ่ะผมจะให้ดูอย่างนี้ นี่คือสถิติหวยรัฐบาลไทย นะครับไปทำบุญมาแล้วค่ะวันนี้วันพระอนุโมทนาบุญกับพี่จำปาด้วยนะครับผมอนุโมทนาบุญนะคุณพี่นะครับสวัสดี450ท่านด้วยนะครับสวัสดี450ท่านด้วย แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้นะครับผมจะให้ทุกคนจับตาดูในที่นี้คือเลขตารางรัฐบาลไทยครับว่างวดนี้เฮียตี๋จะเด่นตัวไหนให้เด่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพามาชมกัน นะผมจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็คือข้างล่างเนี่ยคืออดีตมาถึงปัจจุบันก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยหวยรัฐบาลไทยออก 87230 สวัสดีพี่ขวัญลานศักดิ์ด้วยครับสวัสดีครับ ก่อนจะเป็น906เนี่ย71เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหวยตรงนี้เนี่ยนะครับออก90799เพราะฉะนั้นเวลาผมจะคำนวณผมจะคำนวณอย่างนี้9นะครับซ้ำงวดที่แล้วมีอะไรซ้ำครับ0ซ้ำ7ซ้ำผมจะวงอย่างนี้นะ907งวดที่แล้วออกแล้วก็99เพราะฉะนั้นเวลาผมเด่นงวดต่อไปเวลาผมเด่นนะครับผมจะเด่น9นะเด่น0นะแล้วก็เด่น7ผมจะเด่น3ตัวนี้นะครับและงวดที่ผ่านมาหวยออก01965เห็นไหมครับกลายเป็นว่าตรงนี้ครับ เป็นตัวซ้ำตรงนี้เป็นตัวซ้ำนะครับตรงนี้เป็นตัวซ้ำตรงนี้เป็นตัวซ้ำ ที่ผมจุดเนี่ยคือเลขซ้ำทั้งหมดนะครับ907หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเด่น นะครับเราเด่นตัวนี้นะครับเราเด่นตัวนี้เราจับคู่ได้เลยนะครับงวดนี้เนี่ย ยังไม่เข้าหวยเฮียตี๋ยังไม่เข้ามาเข้างวดนี้นี่ดูนะเวลาผมคำนวณผมจะให้เด่นเลยครับเด่นอะไรครับเด่น0ครับ ผมจะเด่นไม่เกิน3ตัวเด่น0นะครับ9ไหลเด่น9นะครับและระวังนะครับ6งวดนี้เนี่ยเข้า2ตัวนะเข้า0กับ9นะ งวดนี้เนี่ยผมเริ่มให้เข้ามาตั้งแต่งวดนี้แล้วนะ096เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ90เนี่ยมาทั้งคู่เลยเรามาวงอีกครับ9ตรงนี้ซ้ำนะครับ9ตรงนี้ซ้ำ0ตรงนี้ซ้ำ นะครับ9ตรงนี้ซ้ำ0ตรงนี้ซ้ำ3งวดต่อไป นะครับให้ระวัง นะครับ9ตัวเดิมครับ ถ้ายังซ้ำอยู่นะครับผมจะให้ระวังตัวเดิมนะครับจะให้ระวังตัวเดิมเสมอ903เนี่ยผมยกกลับมาทั้งยวงนะครับแล้วออกจริงๆครับพี่ งวดนี้ครับงวดนี้ครับ9009ครับเข้าข้างล่างรัฐบาลไทยแล้วก็272ข้างบน นะครับ พองวดถัดไปเราไปดูครับตานี้ครับหนีลงล่างแล้ว09 09นะครับดูนะงวดนี้เนี่ยเราซ้ำมานะครับก็คือ0ซ้ำมา9ซ้ำมานะแล้วก็มี3แปลกปลอมเข้ามางวดนี้ครับผมก็ให้เด่น9อีกเลยฮะ เด่น9เด่น0นะครับและ เด่น3เราจะต้องคำนวณตัวเดิมนะครับถ้าเกิดว่าหวยตรงนี้นะครับมันจากบนลงล่างนะครับเราจะให้ระวัง0กับ9ตัวเดิมและหวยมันออก03ทีนี้พอออก03งวดล่าสุดอันนี้คือประเด็นแล้วครับอันนี้คือประเด็นแล้วครับพอออก03งวดล่าสุดนะครับงวดต่อไปประจำวันที่1กรกฎาคมผมจะให้เด่น ดูนะ อันดับแรกคือ0ต้องระวัง นะครับ0ต้องระวัง3ต้องระวัง นะครับ3ต้องระวังนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมจะให้ระวังคือ8 72ทำไมไม่ระวังครับเฮียเพราะมันเพิ่งออกไป72ตรงนี้นะครับมันมาในตำแหน่งเดียวกันมาในตำแหน่งเดียวกันมาในข้างบนเหมือนกันนะครับเพราะเวลาตัวเลขถ้ามันมาเหมือนกัน2งวดเลยมันจะไม่มาพี่สังเกตดูได้ เห็นไหมครับ72มาอีกไหม72มาอีกไหมผมตัดให้เลยครับถ้ามาในชุดตำแหน่งเดียวกันชุดตำแหน่งเดิมเวลาเฮียตีคำนวณไม่มาครับผมพูดได้เลยครับ โอกาส 10% ก็ไม่ถึงครับ โอกาสมาน้อยมากเพราะฉะนั้นเราได้ตัวเด่นแล้ว0 8 3 8งวดนี้สวย เริ่มเห็นแนวทาง1กรกฎาคมมาพังๆแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ตารางให้ทุกคนได้ดู อ่ะทุกคนเข้าใจอย่างที่ผมพูดไหมทุกคนเข้าใจที่ผมอธิบายไหม ทุกคนเข้าใจที่ผมอธิบายไหม อ่ะใครเข้าใจแนวทางที่ผมอธิบายบ้างครับ ที่เฮียตีคนรักหวยอธิบายไหมครับ มาดูนะว่างวดนี้มีเลขอะไร สูตรตัวเลขแนวทางต่างๆทำไมเลขเฮียตีถึงเข้ามาได้4งวดทำไมเลขตารางถึงแตก3ตัวแตก2ตัวเข้ามาได้หลายๆงวดงวดที่แล้วผมจะให้ดู งวดที่แล้ว872นะครับงวดที่แล้ว872เนี่ยผมจะให้ดูนะสำหรับคนที่มาใหม่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขายังไม่เคยรู้จักเฮียตีคนรักหวยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเขาคำนวณเวลาเขาดูสดเขาก็จะแบบเฮ้ยไอหมอนี่มันเชื่อได้ไหม ไอคนนี้มันแม่นจริงหรือเปล่าเมื่อวันที่16มิถุนายน รัฐบาลไทยออกอะไรครับ รัฐบาลไทยออกอะไรครับ รัฐบาลไทยออกอะไรครับงวดที่ผ่านมาครับ872ใช่ไหมครับคน6มิถุนายน2500เมื่องวดที่ผ่านมาหวยไทยออกอะไรครับ872ใช่ไหมครับ872มีใครเห็นตาราง872อ่ะนี่คือ จะรีวิวก็ได้จะรีวิวก็ได้นี่คือของแล้วเด่น2กับ7ครับมา2ตัวครับ ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับในใบแนวทางขาวเนี่ยใบตารางเนี่ยทำไมชอบออกข้างบน ตะกี้นี้พี่ผมไล่แนวทางให้พี่ดู ไม่แปลกครับเพราะผมดึงแนวทางเวลาผมคำนวณผมคำนวณจากข้างบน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 หมดเลย แปลกไหมไม่แปลก เข้าใจนะเข้าใจนะ ทีนี้ใครที่เป็นคอเลขลอตเตอรี่2ตัวล่าง2ตัวล่างเนี่ยผมจะแยกไว้ให้ อยู่ในกลุ่ม2ตัวล่างผมจะแยกไว้ให้อยู่ในกลุ่มเรียกว่าสายด่วนรัฐบาลไทยใบแดงมันจะมีแต่เลข2ตัว3หาง มีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับมีแค่3หางเท่านั้นนะครับเป็นเลขชุด2ตัวล้วนๆมีแค่3หาง3 8ยังอยู่0ยังอยู่ และอีก2ตัวที่ผมจะให้เติมคืออะไรรู้ไหมคือ7ครับ และสังเกตได้เลยว่านี่ฮะ1 2 3 4 5มี1เลขที่ยังไม่มา ผมใบ้ให้เลยนะ นี่คือรัฐบาลไทยประจำวันที่1กรกฎาคม 2516 ใครเห็นเลขไหนสวยใครเห็นเลขไหนดี ช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย อ่ะคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยผมอยากรู้ว่าทางบ้านเนี่ยคิดเหมือนผมไหมบางคนติดตามผมมาเนี่ยดูผมมา2ปี3ปีนะ บางคนติดตามผมมาดูผมมาเนี่ย2ปี3ปีนะครับผมอยากดูภูมิ <laughs> อยากดูซิว่า FC ผมจะเก่งไหมว่าผมจะเจาะเลขอะไร ไม่พูดมากเจ็บคอเฮียตี๋ให้แม่นจริงค่ะแตก3แตก2อยู่บ่อยๆติดตามมา5ปีแล้วยังติดตามอยู่ทุกวันนี้พี่นักขอบคุณมากครับ อ่ะพี่ดูครับ ดูนะ รัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยว่าผมเนี่ยเด่น0เด่น3เด่น8 3ตัวนี้คือตัวเด่นที่มาแน่นอนผมบอกให้เลยนะที่ผมติ๊ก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 ไว้เนี่ยมาทุกครั้งนะครับแต่จะมาไม่เต็ม3ตัวหรอกจะมาไม่ค่อยเต็ม3ตัวนะครับดูนะชุดนี้เนี่ยมา0กับ9เนี่ย9กับ0มานะครับ9กับ0มานะครับอันนี้ชุดนี้ในชุดนี้0กับ3มาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมงวดนี้ออก3 0เนี่ยครับ3กับ0มางวดนี้ครับ ผมว่านะ ทุกคน ผมว่านะ งวดนี้ผมให้เด่นเลยนะผมให้เด่นเลยนะ ผมให้เด่น3เด่น3ครับ งวดนี้เด่น3ครับ พ่อแม่พี่น้อง เด่น3จ้ะ อีกตัวหนึ่ง ที่ให้ลอง นะ คุณเชื่อไหม งวดนี้รัฐบาลไทย3ตัวอยู่ในตาราง รอชมนะ วันนี้ผมพูดอาจจะดูฟังลมๆแล้งๆ ที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะฟังดูลมๆแล้งๆมันอาจจะฟังไม่ได้มีมูลมีพิษมีภัยอะไรแต่วันนี้นะครับวันที่ผมไลฟ์สดเนี่ยคือวันที่ 25 มิถุนายน 2516 และผมเขียนแนวทางของวันที่ 1 กรกฎาคม จำคลิปนี้ไว้กดแชร์ทิ้งไว้ กดแชร์ทิ้งไว้กดบันทึกทิ้งไว้แล้ววันที่ 1กลับย้อนมาดู ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงไหม นะครับ เลขแรกสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้หางแรกที่ผมจะตัดให้ครับ เลขวิ่งสักตัวค่ะเฮีย วิ่ง3ครับงวดนี้ครับ8ครับ47ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่คือสูตรเฮียตี๋ คนรักหวยครับ ผมว่านะ70เนี่ยคนตามเพียบเลย70เนี่ยมีแต่คนคอมเมนต์เยอะมากเลยครับ70เนี่ย70 70 70 70คนคอมเมนต์เยอะเลยครับ คนคอมเมนต์เยอะมากครับ1นะ1นี่คือแนวตีครับ นี่ครับแนวทางรัฐ ไทยประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับ2506นี่คือแนวทางของเฮียตี๋คนรักหวยครับงวดนี้ครับ งวดนี้ครับ ขอให้ร่ำรวยและโชคดีทุกๆคนครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกๆคนครับ